พรเอาเสียงอ่อนมาบอนแอวเนี่ยหนูว่าเบงซี่ว่าแบบว่าไม่มีใครบอกเนาะ
อ๋อเจ้าของอันว่าหมายถึงว่าคิดว่าเองมันว่า
แมน ไม่ใช่ก็คือเราแต่งมาให้แล้วก็ใกล้ให้แล้วบัดนี้ผู้ชายมันก็ก็หนูก็ฟังเล่าอะนะแล้วก็สิบ่บ่บ่มันบ่คือเอื้อยเด้
อ่า มามามาอีกสอนมาดิถ่ายคลิปถ่ายคลิปเออ
รับฝากเออเออลองลองว่าก่อนหนูจะของสู่ฟัง
อ่า อ่าอ่าลองให้เจ้าของ
แล้วสิสิฮัดอันนี้
อ่าจังซี่
แล้วก็ซ้ำ
อ่าเจ้าของลองว่าของเจ้าของก่อน
มันยังบ่ม่วน เออจ้ะ
อ่าอีสิฟังว่าเจ้าของว่าจังไดเอา
แต่มันก็บ่ม่วนคือเอื้อยเด้ <laughs> เอาปรมาจารย์สิสอนนะคะสิสอนลำเพิ่นแรกมันก็บ่คือเด้อพี่น้อง
อันนี้อันนี้คือทำนองลำเพลินพี่น้องเฮาแต่ว่ากับถนัดไปถนัดมันเนาะเสียงเขาเอิ้นเสียงเอื้อนมันอาจสิบ่คือกันอ่ะลองลองให้ดาราแล้วลำทำนองที่ที่เคยลำเอาทำลำเพลินคือกันพี่น้อง
เออ ทำนองตามใจนะคะ
อ่าเอาเอา
เอาผิดพลาดประการใดต้องขออภัยก่อนนะพี่น้องเด้อนะคะ
อ่าลองดู
รับฝากเสียงลำเอามาอ่อน ดาราธัญญาพรเอาเสียงอ่อนมาบอนแอวแฟนๆจ้า ดารามาฮอดแล้วเอาเสียงส่วนมวลหวมกัน เอิ้นผู้บ่าวกำนี้ เอิ้นผู้สาวกำนันอย่ามัวนั่งนอเมาเชยหมู่กระเทยให้มามันเลยมวนกัน ให้มันแจ้ง
เออก็ม่วนนี่แหละม่วน
จังสิได้บ่
ได้
อะ
เข้าเข้าหมายถึงว่า อ่า มันมันก็เป็นมันก็คือว่าเป็นเป็นลำเพลินก็เป็นศาสตร์เป็นศาสตร์ของหมอลำเพลินแต่ว่าอยู่ที่ลูกคอแหม
<laughs> มันบ่ไหล
ลูก ลูกเอื้อน ลูกเอื้อนมันสิบ่คือกัน
จ้า
ลูกเอื้อนนี่คือถนัดไปถนัดมันอันอันคือคือก่อนนี่ล่ะคือก่อนนี่เอื้อนก็สิบอกว่า
จ้า
เราฝากสำเนียงเนาะเสียงเอิญหรือฝากสำเนียงเนาะเสียงเอิญเป็นทำนองลำเพลินเอามาเอิญเด้อมา เอ ล
เธอมาเอ
เอ เอ ล
เอ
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 เอ ล
เอ ล
เออนั่นดี
เอ ล
ก็บ่ต้องบ่ต้องเล่นไลน์ก็ได้
เอ
ลาแฟน ลาแฟนจ่าแฟนเพชรลำเพลินมาฮอดแล้วเอาเสียงแววดอกส่งมา ลาผู้ใหญ่มานะใช้น้ำวงศาพรพิรดีนั่นนายังเห็นค่าของลำเพลินบอกปกปกได้นี่ พอสงกรานต์แม่สุภาพเพิ่นเป็นคนพาเดินเพิ่นเป็นคนพาเดินมันสิมันสิแข็ง
ของลำเพลิน เพิ่นเป็นคนพาเดิน
เพิ่นเป็นคนพาเดิน
ค นเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นค
พาเดิน มันเป็นคน
น พาเดิน
พาเดินลูกยกเพิ่นเหนือหัวไว้
ลูกยกเพิ่นเหนือหัวไว
เพิ่นเหนือหัวไว้
้
และเป็นมูลมังเพิ่นปันหาย
และเป็นมูลมังเพิ่นปันให้
ทำกินจนเติบใหญ่
ทำกินจนเติบใหญ่
ลูกขอลูกขออนุรักษ์ไว้ ลูกขออนุรักษ์ไว้บ่ยอมให้ดอกเสื่อมสูญ
ลูกขอ
ขออ
อนุรักษ์ไว้บ่ยอมให้ดอกเสื่อมสูญ
ยอม ให้ลูกหลานรุ่นต่อรุ่น
ให้ลูกหลานรุ่นต่อรุ่น
ผู้จักเสื้อเพชรลำเพลิน
หูจักซื้อ
โอ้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  โอ้
ให้ลูกหลานรุ่นต่อรุ่น หูจักซื้อเพชรลำเพลิน
เออ
ได้ว่าจังเดียว
ได้
ดูถนัดแบบนี้ได้ว่า
มวน ได้จ้ะน้องเว้ย
ดีใจ
ว่าเดี๋ยวมวนเป็นอันตัว
ไม่หนูยันหนูว่าบ่คืออยากเว้าคือเอื้อยให้มันได้แต่ว่า
บอมันคนละเขาเอิญมามันคนลูกมันคนละลูกพ่อไหมใช่ใช่มันคนละอย่าง
แอนบ่ ให้ลูกหลานรุ่นต่อรุ่นหูจักซื้อเพชรลำเพลิน
รุ่นต่อรุ่น หัวจัก เอ้ย สุดยอดเลย นี่ละ
ดีใจดีใจ
นี่มองนี่กะคือคือคืนยากนะทุกคนเลยว่ามองนี่
จ้ะ อืม
อันนี้คือว่าเดี๋ยวมวนเลยว่าเดี๋ยวมวนสุดยอดอื
โอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> ปรมาจารย์ได้พี่น้องบ่เคยบ่เคย
มใช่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  ว่าเดี๋ยวมวนอีหลีอ่ะ แล้วเอาผลงาน แล้วเอาผลงานพาเดินบัดนี้
ละ
แล้วเอาผลงาน
เล่าผลงานพาเดิ
พาเดิน
นลงตาม
เสินไปใช่
เล่าผลงานพาเดิน
เส พาเดินเสินไป
พาเดิน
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 แล้วเอาผลงานพาเดิน
เล่าผลงานพาเดิ
พาเดิน
น
เสินไป
เดินไป สู่เมือง
สู่เมือง
สู่เมืองบา
บ้าน สู่เมืองบ้าน
เดินไปยังก็
เสินไป
เดินไป
ไป สู่เมืองบ้าน
สู่เมือง สู่เมืองบ้าน
ละเพชรลำเพลินขออยู่ในใจท่านศรัทธาอีกวงหนึ่งซอยให้ดังเด้อตึงตึงคือแท้ผู้อื่นเขา ละแฟนเอ้ยแฟนเด้อบัดนี้ขึ้นคือเก่า
ละแฟนเอ่ยแฟน
เพชรลำเพลินฝากหมู่เจ้า
เพชรลำเพลินฝากหมู่เจ้า
พากัน
พากันส่งน้อใจหนุน
เออกะลงคือกัน
จ้า
นี่มันมันสิลงคือกันกับตัวนี้
จ้า
มันสิคือกันเลย แล้วทำนองหมู่นี่ก็สิคือกันเบิดแต่ว่าเฮาทันได้ชินหูไหม
ให้ลงหนุนก่อนเนาะ
ใช่มันสิคือกันเบิดเลย
พาส่งน้อใจหนุน ย
เออ แล้วเอาผลงานเนาะแทนคุณผู้ซอยนูนบ่ลืมได้ ฝากสู่ใจ
สู้ใจ เอ
โอ้
ยได้บ่ลูกว่านี้
ย เด้อซุ่ม เออทาน ได้ตัวนี้
เออเนาะเออต้องต้องให้เจ้าแม่เดี๋ยวเทศให้
ง่ายๆเด้อ อ่า อีหลีเอาเอาเอา
เออ
ว่ามาแต่ที่แรกว่ามาแต่ที่แรกวันนี้
จับกระดาษเด้อกันว่านี่เนี่ย
อ่า
ละฝาก ละฝากสำเนียงนอเสียงเอินเป็นทำนองเดี๋ยวละฝากสำเนียงนอเสียงเอินเป็นทำนองลำเพลินเอามาเอินเด้อมาเอ ว
นี่ละเด้อมาตัวนี้เด้อมาตัวนี้เด้อมาจังสี่เลยเด้ออ่านว่าคือหันเด้อมา
ได้บ่จังซี่
เอเอ ลแบบนี้เลยว่าหันว่าได้แล้ว
จ้ะ ละฝากสำเนียงนอเสียงเอินเป็นทำนองลำเพลินเอามาเอินเด้อมา เอว
โอเค
ละแฟนแฟนจ๋าละแฟนแฟนจ๋าสิบอก เพชรลำเพลิน
เพชรลำเพลิน
เพชรเพชรลำเพลิน
เพชรลำเพลินมาหอดแล้ว
ละแฟนละแฟนแฟนจ๋า เพชร
เพชรลำเพลินเพชรลำเพลินเพชรลำเพลิน
เพชรลำเพลินเพชรลำเพชรเพชรลำเพลินมาฮอดแล้วเอาเสียงแววดอกส่งมา
มาหอดแล้ว เออ
ผู้ใหญ่มานะใช่น้ำวงศาพรพืพัดหัว
สา พัน พันพิรดีนั่นหน้าวันนี้
เพราะผู้ใหญ่มานะใช้น้ำวงศาพรพิรดีนันนายัง
นั่นหน้ายังเห็นค่าของลำเพลิน
ยังเห็นค่าของลำเพลิน
อืม
พอสงกรานต์แม่สุภาพเพิ่นเป็นคน
แม่สุภาพ คน
เพิ่นเป็นค
คน
นพาเดิน
พาเดินเออยกเพิ่นยกยกยอ
ยกเพิ่น ยก
ยกยอเออ
ลูกยกเพิ่นเหนือหัวไว้
ยกเพิ่นเหนือหัวไว้
เอาเอาเป็นหนูว่าเป็นสไตล์ของหนูตั้งแต่บ่
อ่ะ ลูกใช่ใช่ใช่
จ้ะ เอาเพิ่นไว้
แล้วเป็นมูลมัง
ละเป็นมูลมังเพิ่นปันให้ทำกินจนเติบใหญ่
จนเติบใหญ่ ลูกขอ
ลูกขออนุรักษ์ไว้
อนุรักษ์ไว้
บ่ยอมให้ดอกเสื่อมสูญ
เออ
ให้ลูกหลานรุ่นต่อรุ่น หูจักซื้อเพชรลำเพลิน
อุ้ยโอเค
เล่าผลงานพาเดินเสินไป สู่เมืองบ้าน เพชรลำเพลินขออยู่ในใจทานศรัทธาอีกวงอีกวงหนึ่ง
อีกวงหนึ่ง
ศรัทธาอีกวงหนึ่งซอยให้ดังตึงตึงคือแท้ผู้อื่นเขา
อีกวงหนึ่ง เออ
ละแฟนเอ่ยแฟนสิบอก
อืมแฟนละแฟนเอ่ยแฟน
ละ ละแฟน ละแฟนเอ่ยแฟ
เอ้ยแฟน
นเพชรลำเพลินฝากหมู่เจ้า
เพชรลำเพลิน หมู่เจ้าฝากหมู่เจ้า
เพชรเพชรลำเพลินฝากหมู่เจ้า
พากันส่ง
พากันส่งน้อใจหนุน
น้อใจหนุน
พาพากันส่งน้อใจหนุน
อืม
เอาผลงานแทนบุญคุณ ผู้ซอยหนุนบ่ลืมใด
ผู้ซอยหนุน
ฝากสู่ใจ เด้อซุ่มทาน ได้บ่
เออได้จังสิล่ะนี่ละนี่ละแบบ
<laughs> เกือบได้เกือบได้วันได้
คือคือหมายถึงว่าบัดนี้ก็คือเอาให้เนียนที่สุด
จ้ะ
เล่นเสียงแบบนี้ล่ะแต่ว่า
อ๋อ
หางเสียงบางหม่องบ่ต้องเล่นยาวคือคือขันลงก็ลงให้มันให้มันเป็นคำเลย
อือฮึ จ้ะ
มันสิชัดเออเนี่ย
โอ้ยก็อยากได้คือจังปรมาจารย์เนาะมันมันบ่ไปแม่ลูกพ่อแม่ไม่มันก็คือแบบของแท้นะของเอื้อยน่ะ
ว้า ไม่ใช่อันนี้ลูกคอเยอะมากแล้วก็
บ่เยอะดอกมัน
เยอะแล้วชัดด้วย
มันพอกระเทือน
อันนี้เยอะแล้วชัดด้วย แต่บัดที่นี่มันสิมีบางคำที่เฮาเอื้อนเอื้อนเกินซื่อๆ
จ้าจะบอกบอก
อันนี้เวลาเล่นเสียงตรงนี้ม่วนม่วนตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ย
อื
ให้ให้ลูกหลานรุ่นต่อรุ่นหัวจักซื้อเพชรลำเพลิน
ม
โอ้โอ้โอ้นี่ว่าม่วนอีหลีเด้เพราะว่าลูกคอเฮาชัดแหม
ให้ลูกหลานรุ่นต่อรุ่น หูจักซื้อเพชรลำเพลิน
นั่นละม่วนเออนั่นแหละ
เออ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 ก็จะฟังได้เยอะ
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นว่าเอกลักษณ์ไผมัน
จ้า
อันนี้ก็เอกลักษณ์เจ้าของเฮาก็เอกลักษณ์เฮาสิแม่หมายถึงว่าถ้าสิมันเป๊ะคือคือของเฮามันบ่แม่นเด้เพราะว่าลูกคอมันคนละอัน
จ้า แต่ว่าก็อยากได้คือ <laughs> ค่ะ
ใช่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 โอ้โหสุดยอดเลยนะคะนี่ล่ะเอาเอาทำนองสิล่ะ
อ้าย จ้า
ซ้ำนี่สุดยอดแล้วโอเคแล้วแต่ว่าเอาให้มันเนียนที่สุด
มองใดที่มันมันมันสั่นมันยาวก็บอกหนูเพราะว่า
อ่าอ่าโอเคมันละนี่ละ
สิพยายามเฮ็ดให้มันได้เนาะ
ท่องให้มันได้สักวัน
ต้องจับกระดาษเด้อคันคันหาบ่ได้
ใช่ใช่ใช่ อ่านี่ละแต่ว่าเอาฟังทำนองมันชัดเด้อ
จ้า จ้า
อ่าถ้าฟังทำนองมันชัด
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณค่ะว้าวเดี๋ยว
นะคะ ปรมาจารย์นะคะฝากด้วยนะคะดาราธัญพรพี่น้อง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องเฮาจักหน่อยกะว่าถ่ายรูปเรียบร้อยรบกวนตัวเรียบร้อยสิจัดน้องๆเฮา
<laughs>
เดี๋ยวนี้ก็สิเริ่มได้ทำนองแน่แล้วเนาะ
จ้าเดี๋ยวสิหัด
เอาเอา เอ่อเอาเอาน้องๆไปจับจับไอ้แม่ว่าบัดนี้จับจับแม่ว่า
มันว่ามันว่ามันว่ามันพอดีมันได้เล่นเสียงมันบ่กดดันแบบ
แม่นนี่ล่ะเขาเอิ้นขี้ลำเพลินแท้
ฮู้จักซื้อมันก็สิตายมันเล่นเสียงบ่ได้เนาะ
ค่ะ คันโอ้จักซื้อเนาะลำเพลินโอ้นี่ตายเลย
แม่น
ดากออก อันนี้มัน
<laughs> สวดเบิดทุกอย่าง
อ่าอันอันนี้คือมวล ก็คือเอาขี้เอาขี้นี่พอดี
จ้า อือฮึ
ขี้นี่เสียงสิเต็มเวลาเล่นเสียงเวลาเติดเสียงเวลาหยังขอขออย่าให้เสียงเสียงต่ำมันหายแค่นั้น
จ้า อือฮึ
ถ้าเสียงต่ำหายมันก็บ่เป็นตาฟังถ้าเสียงต่ำอยู่เสียงสูงพอดีเอาเลย
จ้า
ม่วนม่วนกุ๊บโอเค
ก็เริ่มก็เริ่มสิได้ทำนองแล้วพี่น้องนะคะ
อ่านี่แหละโอเคเลยค่ะ
จ้าจ้าเอาขอบคุณปรมาจารย์ค่ะเดี๋ยวสิได้ไปหัดหอนอยู่ทั้ง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มองคุณย่างไปคุณก็ได้เนาะส่วนน้องๆเพิ่นสิถ่ายรูปแล้ว
เออแม่นแม่นแม่นว่าว่าว่าจะได้ทำนองแล้วอ่าไปหัดว่าบาทนี่
จ้า จ้าเดี๋ยวสิมาลองให้ฟังใหม่สิมาให้ปรมาจารย์เพิ่นตีชมอีก
ครับพี่น้องอืม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้ฟังอีกอ่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะคะ
<laughs> อ่า